อีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคู่ดีกว่า ไม่ใช่คน เพราะว่าเขามาในนามคู่มายอาโป
เอ อ
นี่จาก KinnPorsche The Series ใช่ไหมโหเรื่องนี้แจ้งเกิดนักแสดงเพียบ
ดังแบบ โอ้โห
เรียกว่ายกกันมาเป็นกองเลย เพราะว่าแต่ละคนนี่คือผลงานยอด Follow
ดังทุกคนนะ
เอ่องานพรีเซนเตอร์พุ่งเข้าใส่จริง ๆ นะฮะ โดยเฉพาะ สอง หนุ่มคนนี้นะครับ มายภาคภูมิแล้วก็อาโปนะล่าสุดนี่เขามีการจับมือกับภาครัฐด้วยนะครับ ในการเตรียมผลักดันสินค้าไทยออกสู่ตลาดโลกผ่านซีรีส์วายนะครับ ก็คือ Soft Power นั่นเองนะ Be On Cloud ต้นสังกัดเนี่ยเขาก็มีการจัดงานนี่ฮะ เป็นซีรีส์วายที่กำลังจะเปิดกล้องถ่ายทำในปีนี้นะครับ
อืม
ชื่อเรื่องว่าชาย ชายเนี่ยเขียนว่าชอช้างสระอายอ้ยักษ์
โอ
แต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยชายเหมือนแบบชายไบหรือกับไบก้อนอย่างเงี้ย
อันนี้คือคำพ้องเสียง
ใช่ไหมหรือพ้องรูปเอาดีๆเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่พ้องอะไรสักอย่าง
<laughs> ก็คือชายผู้ชายกับ
ออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกัน
กับชายที่แปลว่าแบบสดใสเออ
ถูกต้อง นะครับ เป็นเรื่องราวความฝันแล้วก็ความหวังที่จะเป็นจริงของผู้ชายสองคนในยุคสมัยรัชกาลที่ สี่
โห
พีเรียดซีรีส์วายน่าติดตาม
ย้อนกลับไปหลายปีเหมือนกันนะ
ชะอุ๋ม <laughs> หลายหลายจริง ๆ นะครับ แล้วก็สำหรับ สอง หนุ่มเนี่ยบอกว่ารู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ด้วยนะครับ เป็นตัวแทนของนักแสดงหลาย ๆ คนที่สามารถเป็นกระบอกเสียงให้กับคนไทยรวมถึงสินค้าไทยออกไปสู่สายตาชาวโลกได้
มันดีใจอ่ะที่เราเราเหมือนเป็นตัวแทนที่เราได้ส่งต่อสิ่งเหล่านี้แล้วมันจะอยู่กับเราไปตลอด ไม่ว่าเขาจะกลับมาเปิดเมื่อไหร่อ่ะเขาก็จะเห็นว่าของไทยมันมีสิ่งนี้อยู่นะ มันไม่ใช่แค่ รอยยิ้ม หรืออัธยาศัยหรือการท่องเที่ยว มันมีสินค้าหรือสิ่งต่างๆอีกมากมายเลยดีใจมากๆ
ผมรู้สึกเหมือนการส่งต่อความรู้สึกดีๆ ครั้งเนี้ยผ่านงานบันเทิงเนี่ยที่ผมอยากทำงานบันเทิงเพราะอยากให้ทุกคนที่ดูเรามีความสุข
อืม อืม
แต่ครั้งเนี้ยมันคือการที่เราได้ support คนที่ คนที่เขามี product มี potential ตามตามต่างที่ต่างถิ่น
อืม อืม มันเหมือนกับ คือโปจะคิดเสมอว่าถ้าวันนี้โปไม่อยู่แล้วอ่ะสิ่งอะไรที่เราได้ทำไว้ให้กับบ้านเกิดบ้าง หรือทำไว้ให้กับแบบครอบครัวที่หรือคนที่เรารักบ้างอะไรเงี้ย งั้นวันนี้คือแบบคนที่เรารักคือมากขึ้นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบครอบครัวพ่อแม่แฟนๆทั่วโลกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้าเราได้ฝากสิ่งหนึ่งที่ทำให้ เขารู้สึกดีขึ้นอ่ะ แล้วก็ทำให้คนได้รู้จักที่ที่เราเกิดมาโปรู้สึกว่าแค่นี้โปภูมิใจแล้วครับ